สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย ตื่นได้แล้วกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนท่าเต้น แล้ววันนี้จะสอนปรบมือด้วย อ่า ท้ายคาบเราจะต้องอัดคลิปเพลงนี้ ส่งคุณครูด้วยนะ อ่ะ เตรียมตัว ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ อ่า ได้ไหม อีกหนึ่งครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ อ่า อย่างนี้เลย ทีนี้ เรามา
ครับ
อ่า ใจเย็นๆ เอาท่าก่อน อ่า ท่าเป็นยังไง ตื่นได้แล้ว อ่า ทำท่าใช่ไหม ทุกคนชี้ไปด้านซ้ายใช่ไหม ซ้าย ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวา ทุกคนตื่นได้แล้ว แล้วก็ตื่นได้แล้ว อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เตรียมตัวไปโรงเรียน ทำท่าวิ่งกำลังวิ่งอยู่ อ่า พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกเราชี้ไปที่ตัวเองก็ได้ ลูกอยากกินโจ๊ก อ่า พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ อ่า หัวใจแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราชอบ
เดี๋ยวก่อนนะครู เบครับ
อ่า ครับ
โจใส่ไอใจนั้นอันตอนจบนะครับ
ใช่ใช่ใช่
รอบสามนั้นนะ
อ่ะ รอบ รอบเดียวพอ อ่ะ เอาใหม่ ตื่นได้แล้ว อย่างนี้ถูกไหม ทุกคนตื่นได้แล้ว อ่า แล้วก็ตื่นได้แล้ว เตรียมตัว ตอนนี้วิ่งเลยนะ ถ้าตอนถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย ยืนแล้วก็ซอยเท้าวิ่งเลย อ่า เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่อชี้ไปที่ ชี้ไปที่กล้องก็ได้ อ่ะ พ่ออยากกินข้าวผัด อ่า ลูกอ่ะ ชี้มาที่เรา ลูกอยากกินโจ๊กอ่า
เวท
แล้วก็พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ อ่า โจ๊กใส่ใจแบบไหนก็ได้แบบที่เราชอบ
เวทเวทเวท
ครับผม
แต่น้องหนูเรียกว่าน้องโจ๊กใส่ไข่
<laughs> โจ๊กใส่ไข่ก็อร่อย แต่ว่าเราเปลี่ยนเพลงไง เราเปลี่ยนเนื้อเพลงให้มันเป็นใส่ใจเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ไข่เนี่ยเราจะทำท่าลำบากอ่ะ เราเอาเป็นโจ๊กใส่ใจดีกว่า
แต่น้องหนู แต่น้องหนูก็เรียกว่าพ่ออยากกินโจ๊กผัก
โจ๊กผักเลยเหรอโจ๊กผักก็ขมแย่เลยอ่ะแต่ถ้าโซโจ๊กใส่ใจเนี่ยมันจะอร่อยแน่นอนอ่ะโอเคเรามาต่อทีนี้เดี๋ยวขอสุ่มสักคนอ่ะทำพร้อมกันก่อนตอนนี้ทำพร้อมกันก่อนเนาะเดี๋ยวครูร้องให้ทุกคนร้องแล้วก็เต้นนะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วทุกคนตื่นได้แล้วเต้นด้วยตื่นได้แล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจอ่าได้ได้ได้ทีนี้ขอสุ่มแล้วขอสุ่มคนแรกคนแรกเอาเป็นเพลงนี้ยังไม่มีใครสอบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุ่มใครก็ได้เออสุ่มใครก็ได้เอาเป็นผู้หญิงก่อนเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นเอิงเอาเป็นเอิงเต้นด้วยร้องด้วย
โอเค
เอาเลย
ตื่นได้แล้วทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดใส่ใจลงไป
โจ๊กใส่ใจโอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้องอาจจะรีบไปหน่อย <laughs> โอเคแต่ถูกแล้วเก่งมากเลยเต้นถูกด้วยอ่าร้องถูกด้วยอ่าต่อไปเอาเป็นเอาเป็นณดล <laughs> ต้องให้ณดลเต้นบ้าง <laughs> เดี๋ยวณดลจะผอม
เครื่องหมายเท่ากับด้วยเท่ากับห้าห้าสอง
อ่าณดลเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
แล้วที่สอง
ร้องสิ
ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว
อ่าร้องด้วยเอาใหม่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 
ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด
อะไร
ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัด โจ๊กใส่ไข่
โอเคถือว่าอายอยู่อายอยู่ไม่เป็นไรอายอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเวลาร้องจริงๆต้องเต้นด้วยนะอ่ะเอาผู้หญิงต่อเอาผู้หญิงต่อ
แปดข้อข้อเจ็ดอ่ะฟังก่อน
เอาเป็นน้ำหวาน
อยู่ไหม อยู่ค่ะ อ่าข้อเจ็ดข้อ
อ่ะ น้ำหวานร้องแล้วก็เต้นด้วยนะ
ที่สามลูกเห็นไหม
เอามาเลย
เห็นบรรทัดที่สองไหม
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ
อ่าถูกแล้วถูกแล้วแต่ว่ามันยังตกเนื้อไปนิดนึงนะหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่แน่ใจเนาะอ่ะไม่เป็นไร อ่ะต่อไปเอาผู้ชายอีกหนึ่งคน เอาผู้ชายอีกหนึ่งคน
ไม่ได้นะ
เอาใครดี
ร้อยแปดสองหารเก้าได้
เอาน้องครามก็ได้อ่ะน้องครามน้อยใจอ่ะน้องครามน้อยใจ
ครูเบสครับ
น้องครามเงียบ
แต่วิชานี้ แต่วิชาดนตรีคาบนี้ครูเบสไม่เรียกแม่คำเลยนะ
เมื่อกี้เรียกไปแล้วไงเพลงเบไง
ไม่
พี่ครามจะไม่
น้องร้องเพลง
ใช่ครูเบสก็ไม่เรียกเฟยเฟยด้วย
ได้เหรอ
น้องร้อง
กูทำท่าผิดเหรอ
อ่ะเอากลัวทำท่าผิดเหรอน้องครามจะสละสิทธิ์เหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อเอาเลยน้องครามไม่ต้องกลัว
One two three ตื่นได้แล้วทุกคนตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด พ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ
<laughs> โอเคถูกต้องถูกต้องอ่าครูแอบช่วยท่านิดหน่อยโอเคแต่ว่าถูกแล้วถูกแล้ว อ่าได้ได้เก่งมากเก่งมาก
ยัง ที่ภาวะลูกว่าโจ๊กใส่ ลูกอยากกินข้าวผัดใช่ไหม
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาตบมือแล้วนะ
ลูกอยากกินข้าวผัด
ตบมือด้วยเหรอน้อง
อ่าเราเรามาฝึกตบมือแล้ว
จุกสิคืนจุกสิคืนจุกสิคืนอ้าว
อ่า เตรียมตัวเตรียมตัว
อะไรวะอ้า เอ๊ะ
อ่าปิดไมค์ก่อนเนาะปิดไมค์ก่อน
นี่ จุ๊บจุ๊บผู้ชายมา
โอเคเรียบร้อย เรามาฝึกตบมือกันอ่ะตื่นได้แล้วเนี่ยเห็นล่มใช่ไหม เป็นล่ม เป็นล่มสามอันแล้วก็เป็นล่ม หุบหนึ่งอันเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายเลยตื่นได้แล้วแล้วก็แบมือออกหยุดใช่ไหมอ่าอีกครั้งนะตื่นได้แล้วแล้วก็แบมือออกต่อไปทุกคนมันเป็นยังไงมันเป็นล่มสองอันแล้วก็ล่มสองอันทุกคนตื่นได้แล้วติดกันเลยนะ ทุกคนตื่นได้แล้วแล้วก็หยุด อ่าเอาใหม่นะเอาทั้งประโยคเลยทั้งบรรทัดเลย ตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ได้ไหมได้ไหมอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ได้ไหม ทุกคนตื่นได้แล้ว ตรงนี้เร็วนะ ทุกคนตื่นได้แล้ว แล้วก็หยุด อ่า ได้นะ ได้นะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ หนึ่ง สอง สาม ไป ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว หยุด ได้นะ ต่อไป ประโยคที่สองแล้ว เหมือนเดิมเลย ตื่นได้แล้ว แล้วก็หยุด เตรียมตัวไปโรงเรียน หยุด ตบมือเหมือนกับอันแรกเลย แค่เปลี่ยนจากทุกคนตื่นได้แล้วเป็นเตรียมตัวไปโรงเรียน ถูกไหม แต่ตบมือเหมือนกัน เอาใหม่นะ ตื่นได้แล้ว หยุด เตรียมตัวไปโรงเรียน หยุด ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ อีกครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ตื่นได้แล้ว หยุด เตรียมตัวไปโรงเรียน หยุด ได้ไหม ให้อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป ตื่นได้แล้ว หยุด เตรียมตัวไปโรงเรียน หยุด อ่า โอเค ประโยคต่อไปนะ อ่า ประโยคนี้ยากหน่อย มันไม่มีหยุดตรงกลางแล้วนะ ประโยคนี้ไม่มีหยุดตรงกลาง แต่จะไปหยุดตอนจบ
กินข้าว
พ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊ก หยุด ได้ไหม อีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม ไป พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก อ่า ตัวแรกเป็นร่มกลางอันใหญ่ใช่ไหม ก็ตบมือหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นร่มอันเล็ก ตบตบ แล้วก็คำว่าข้าวก็เป็นร่มใหญ่ ตบ ผัด ร่มใหญ่ ตบ ลูกร่มใหญ่ ตบ แล้วก็อยากกินน่ะ เป็นร่มอันเล็กสองอัน อยากกิน แล้วก็โจ๊กเนี่ย ตบเป็นร่มใหญ่ แล้วก็เป็นจังหวะหยุดหนึ่งอัน ถูกไหม ทวนอีกครั้งนะ พ่อเป็นร่มใหญ่ อยากกิน เป็นร่มเล็กสองอัน อยากกิน แล้วก็ข้าวเป็นร่มใหญ่ ผัดเป็นร่มใหญ่ ลูกเป็นร่มใหญ่ แล้วก็อยากกินอีกแล้วก็เป็นร่มเล็กสองอัน อยากกิน แล้วก็โจ๊กเป็นร่มใหญ่ แล้วก็หยุด อ่าครูท่องให้ฟังอีกครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม ไป พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก หยุด ได้ไหม ได้นะ อ่า ต่อไป จะต่อแล้วนะ ประโยคสุดท้ายไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้นะ ไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้ พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหรือว่าโจ๊กใส่ไข่ก็ได้ แล้วแต่เราอ่าพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจอ่าพ่อตบมือเหมือนเดิมหนึ่งครั้งอยากกินเป็นร่มอันเล็กสองอันก็ตบสองครั้งถูกไหมอยากกินแล้วก็ข้าวตบครั้งเดียวผัดตบครั้งเดียวโจ๊กตบครั้งเดียวใส่ตบครั้งเดียวจะไข่หรือใจก็ได้แล้วแต่เราก็ตบครั้งเดียวแล้วก็เป็นหยุดอ่าเป็นพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุดอ่าได้ไหมได้ไหมอ่าทีนี้อ่าเรามาตบทั้งเพลงเลยตบทั้งเพลงเลยเตรียมตัวนะหนึ่งหนึ่งเอามือขึ้นมาเตรียมตัวตบทั้งเพลงเลยตบทั้งเพลงให้ได้นะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ไข่หยุดอ่าหรือว่าโจ๊กใส่ใจก็ได้แล้วแต่เราไม่ผิดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุดได้ไหมอ่าทีนี้อ่ะมาดูที่หน้าครูอ่ะครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเอามือขึ้นมาทำไปพร้อมกับครูหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดตื่นได้แล้วหยุดเต่รียมตัวไปโรงเรียนหยุดพ่ออยากกินข้าวผัด
แม
เดี๋ยวให้
ลูกอยากกินโจ๊กหยุด
มอง
เป็นโมดิ
พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุด
อ้าวร้อน
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ร้อนเป็นร้อน ตูด
อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวจะสุ่มแล้วหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดตื่นได้แล้วหยุด
ร้องตามครู
เตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดพ่ออยากกินข้าวผัด
ครู
ลูกอยากกินโจ๊กหยุด
ครูแล้วให้
ใช่ไหม
พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุดอ่าได้ไหมได้นะอ่าจะสุ่มคนแรกก็คือน้องเบลเพราะน้องเบลนั่งอู้อยู่เมื่อกี้อ่ะสุ่มน้องเบลขึ้นมาก่อนเลย
ให้ฟังอยู่ ตื่นได้แล
ยก้มือด้วยอ่ะ
ว ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ทุกคน
งานน้องช่องมา
เตรียมตัวไปโรงเรียน
ทำอะไรนะคะ
พ่อ อยาก
ตักแม่
กินข้าว ผัด ยังไม่ได้อะ
อ่าเรียบร้อยไม่ได้โอเคไม่เป็นไรอ่าเอาคนอื่นเอาคนอื่น เอาเป็นธัมโมเห็นธัมโมซ้อมอยู่ธัมโมทำให้ดูหน่อย
ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว เตรียมเตรียมตัวไปโรงเรียน
ตื่นได้แล้วเตรียมตัวไปโรงเรียน
ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ
อ่ายังไม่ใช่อ่ะยังไม่ใช่เนาะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะครูทำให้ดูก่อนนั้นถือว่ายังยังไม่ได้หลายคนอ่ะอีกครั้งดูครูนะช้าช้า ตื่นอ่ะทำไปพร้อมกันหนึ่งสองสามไป ตื่นได้แล้วหยุด ทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ตื่นได้แล้วหยุด เตรียมตัวไปโรงเรียนหยุด พ่ออยากกินข้าวผัดหยุด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ไข่อ่ะโจ๊กใส่ใจก็ได้แล้วแต่เราอีกครั้งหนึ่งเร็วขึ้นหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ อ่ะ ต้องมีอีกหนึ่งคนแล้วแหละขึ้นมาทำให้ดูเอาเฟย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 ทำให้ดูหน่อย ออกจากตู้แล้วใช่ไหม
ออกมาแล้ว
โอเคอ่ะเฟยเฟยทำให้ดูหน่อย ทำให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างหน่อย
ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ
อ่าได้แต่ว่าตอนคำว่าอยากอ่ะเฟยเฟยตบแค่ครั้งเดียวเฟยเฟยต้องตบสองครั้งพ่ออยากกินต้องตบสองครั้งนะพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กอ่าตอนอยากกินอ่ะต้องตบสองครั้งนะไม่ใช่พ่ออยากกินข้าวผัดต้องตบสองครั้งอ่าไม่เป็นไรผิดนิดเดียวนิดเดียวเองอ่ามันยากหน่อยเนาะอ่ะเอาอีกสักคนเอาอีกสักคนเอาใครดีนะเอาใครที่แบบทำได้ให้ครูชื่นใจหน่อยเอาเป็นเอาเป็น
เห็นไหม โมซ้อมอยู่คุณครูก็มองเห็นว่าทำโมซ้อมอยู่เพราะฉะนั้นเวลาโมนั่งไม่ดีคุณครูก็มองเห็นนะลูกที่อาม่าดุดุก็ไม่อยากให้มันคุณครูว่าอย่างวันนั้นเห็นครูก้องว่าทำโมอยู่ไหนเห็นแต่เก้าอี้
อ่าโอเคนั้นเอาเป็นน้องพีทน้องพีททำให้ดูหน่อยครับ
ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
ตบมือด้วยตบมือด้วย
ทุกคนตื่น ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว เตรียมตัวไปโรงเรียน พ่ออยากกินข้าวผัด ลูกอยากกินโจ๊ก พ่ออยากกินข้าวผัด โจ๊กใส่ใจ
โอ้โหไม่รอดทักคนเลย <laughs> อ่ะเอาใหม่แชร์ใหม่แชร์ใหม่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เนาะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่มาห้องหนึ่งก็ทำได้นะห้องเราต้องซื้อห้องหนึ่งให้ได้นะเอาใหม่มาไม่เป็นไรเลทไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาให้ได้ดีกว่าอ่ะมาอีกครั้งหนึ่งตื่นได้แล้วอ่ะแล้วก็หยุดใช่ไหมทุกคนตื่นได้แล้วอ่ะเอาบรรทัดแรกก่อนนะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดอ่าได้ไหมได้ไหมอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุดอ่าอันแรกได้แล้วใช่ไหมคิดว่าอันแรกอะไม่ยากหรอกอ่ะต่อไปบรรทัดที่สองอ่ะที่เป็นเลขสองอยู่เนาะตื่นได้แล้วเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดได้ไหมอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดอ่าได้นะได้นะ อ่ารวมกันสองบรรทัดเอาบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนะหนึ่งสองสามไป ตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ตื่นได้แล้วหยุด เตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดได้ไหม อ่ะอีกครั้งหนึ่งคิดว่ารอบนี้ทุกคนน่าจะเริ่มได้แล้วหนึ่งสองสามไป ตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุด อ่าได้ไหมได้ไหม อ่าต่อไปท่อนที่สามตรงนี้เนี่ยทุกคนไม่ค่อยได้อ่าทุกคนไม่ค่อยได้ท่อนที่สามเตรียมตัวนะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนหนึ่งสองสามไปพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊ก ได้ไหมอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามไปพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กหยุดอีกครั้งนะหนึ่งสองสามไปพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊ก อ่าน่าจะได้แล้วเห็นณดลทำได้อยู่อ่าต่อไป บรรทัดสุดท้ายหนึ่งสองสามไปพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจ หยุดอ่าได้นะอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามไปพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุด อ่าตั้งแต่แรกเลยหนึ่งรอบให้หนึ่งรอบเท่านั้นเตรียมตัวทำไปพร้อมกัน หนึ่งสองสามไปตื่นได้แล้วหยุดทุกคนตื่นได้แล้วหยุด ตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุด พ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ไข่อ่าหรือใส่ใจก็ได้เนาะแล้วแต่เราอ่าประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเวลาเราจะอัดคลิปวิดีโอส่งครูเนี่ยเราจะต้องทำตามครูอย่างนี้หนึ่งคือ เราจะต้องอัดคลิปสองรอบ รอบแรกเนี่ยเราจะต้องร้องแล้วก็เต้น รอบที่สองเนี่ยเราจะต้องร้องแล้วก็ตบมือไปด้วย อ่าเดี๋ยวครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะเป็นอย่างนี้นะ
ทางลาเป็นยังไงนะ
คุณครูเบสค่ะ
พอแล้วก็โอเคครับ
ครับ
แบตหนูเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
น่าจะใช่เลย
โอเคครับไม่ต้องกลัวครับจะเลิกแล้วครับอ่าดูนะ
มามามา It's okay day.
อ่ารอบแรกเป็นอย่างนี้ ตื่นได้แล้ว ทุกคนตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
อันนั้นนะ
เตรียมตัวไปโรงเรียนอ่ะพ่อพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊กพ่ออยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่
นะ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  โอเคดีนะ
ใจ อ่ะแล้วแต่เราจะทำหัวใจยังไงก็ได้
โอเคนี่ผมน่าเข้าใจครับ
เนาะ อันนี้คือ อันนี้คือรอบที่หนึ่งแล้วรอบที่สอง
เจอนะนะ
รอบที่สองลูกต้องร้องแล้วก็ตบมือ
นะ นะนะเนี่ย
ตื่นได้แล้วทุกคนตื่นได้แล้วหยุดตื่นได้แล้วหยุดเตรียมตัวไปโรงเรียนหยุดพ่ออยากกินข้าวผัดลูกอยากกินโจ๊ก โยอยากกินข้าวผัดโจ๊กใส่ใจหยุด อ่าสองรอบนะที่ลูกต้องทำแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูมาเนาะ อ่า อันนี้เลยมาหนึ่งนาทีอาจจะนานหน่อยเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้จริงๆอ่าแล้วเดี๋ยวครูจะส่ง
แคปหน้าจอด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะส่งอันนี้ไปให้เนาะลงในกลุ่มก็คือส่งไอ้หน้าเพลงตื่นได้แล้วเนี่ยลงไปให้เนาะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาเป็นโน้ตเหมือนเดิม อ่า